อานะ
ค่ะ
เออแต่บวชเพราะว่าเออไปตามกระแส เออเพราะว่า
อยากอยากรู้พุทธเจ้าทำอะไร
เออพวก เขาเรียกว่าพวกเจ้าชาย
บวชกันหมด
เจ้าชายทั้งหมดเนี่ยบวชหมด เออ ก็เลยอ่ะกลัวจะตกกระแสก็บวชกับเขาหน่อยอย่างเงี้ย ก็เลยได้มาบวชมาบวชแล้วทีนี้ถามว่าได้ปฏิบัติไหมก็ปฏิบัติอยู่ ก็ไม่สามารถที่จะได้เป็นพระอริยบุคคลเลย
อืม
แต่ได้ฌานนะได้ฌาน
อืม
ยังเป็นโลกิยะฌานคือสามารถที่จะ เหาะเหินเดินอากาศได้
ค่ะ
แปลงร่างได้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะก็เพราะว่าอำนาจของฌานโลกิยะฌาน ด้วยความที่ อิจฉาพระพุทธเจ้าไง ก็อยากจะเป็นใหญ่เป็นโต เห็นพระพุทธเจ้ามีคนเคารพมากมาย ทั้งกษัตริย์ทั้งอะไรต่างๆเคารพทีนี้ตัวเองก็อยากจะเป็นเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เลยต้องหาโอกาสที่จะ เติบโตเป็น นั่นของตัวเอง
ค่ะ
ก็เลยใช้ฌานตัวนี้แหละมา ทำให้ เจ้าชายอชาตศัตรูได้เห็น
ค่ะ
โดยการแปลงร่างเป็นเด็กตัวเล็กๆเหาะมาเอางูพันคอมา
อ๋อ
ที่หน้าต่าง
อ๋อ
เจ้าชายอชาตศัตรูเห็นเข้าก็โอ้โหทึ่งเลย เคารพศรัทธามากเลย จากนั้นก็แปลงร่างมาเป็นพระเทวทัต
อ๋อ
แนะนำตัวเองเลย
ก็เลยปาฏิหาริย์
เออ โอ้เจ้าชายก็เลยฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์เลยทีนี้ พอเป็นลูกศิษย์แล้วทีนี้ก็เอาละทีนี้เริ่มจะปั่นหัวลูกศิษย์ละ เออฉันอยากได้นายขมังธนู เออเพื่อที่จะ เอาไปยิงอะไรหน่อยวะงั้น เจ้าชายก็จัดให้เอามามายิงพระพุทธเจ้าอ่ะ เออพอยิงออกไป ลูกธนูก็กลายเป็นดอกไม้
อ๋อ
ทำอะไรพระองค์ไม่ได้ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวก็บอกลูกศิษย์หามาใหม่ เอางี้เอาช้างนาลาคีริงมาให้หน่อย
อ๋อ ค่ะ
เอาชนิดที่มันตกมันเลยนะ จะเอามากระทืบพระพุทธเจ้าเลย
อืม
ตอนเสด็จไปบิณฑบาต โอ้ตอนไปบิณฑบาตเนี่ยอานนท์ก็ตามเสด็จตลอดนะ ไปบิณฑบาต พอ ช้างนาลาคีริงถูกปล่อยมานะ เออพระอานนท์เนี่ยเดินมาขวางหน้าพระพุทธเจ้าไว้เลย เออ นะด้วยความรักพระพุทธเจ้ามาก เออ ยอมตายแทน
ค่ะ
นะแต่ปรากฏว่าช้างมันวิ่งเข้ามาแล้วก็มาหมอบกราบพระพุทธเจ้าเลย
อืม
พ่ายแพ้เพราะความเมตตา
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหม ผลงานของเทวทัตนอกจากนั้นยังจะผลักก้อนหินมาปองพระชนพระองค์อีกที่เขาคิชฌกูฏเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเห็นไหม แล้วยังไม่พอนะทีนี้ก็ไปยุสงฆ์ให้แตกกันเป็นสองฝ่าย
อ๋อ
เออ
ผิดมหันต์ทุกอย่างเลย
เห็นไหมเออ โดยการยื่นข้อเสนอกับพระพุทธเจ้าว่าเนี่ยพระองค์ เรา เป็นนักบวชแล้วเนี่ยควรที่จะอยู่ที่โคนไม้ตลอดชีวิตนะไม่ต้องไปอยู่ในกุฏิวิหารแล้ว
โอ้โฮ
เราควรที่จะนุ่งห่มเพียงผ้าสามผืนเท่านั้นนะ อย่าไปนุ่งมากกว่านี้เลยเป็นนักบวชต้อง ต้องมักน้อย เออ
ทำดูเหมือนเคร่ง
เออ ฟังดูดีมากเลย เออแล้วเราเป็นนักบวชนี่อย่าไปฉันเนื้อเลยนะ เออฉันแต่ผักอย่างเดียว เออมังสวิรัติอย่างเดียว เออ นะไปพูดกับพระพุทธเจ้า แล้วก็ไม่ให้ใส่รองเท้า อะไรต่ออะไรที่เป็นแบบ เข่งๆทั้งหลายเนี่ยเสนอพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าไม่เอา ไม่เอาอย่าง
อืม
ใครปรารถนาที่จะอยู่ กุฏิก็อยู่ใครปรารถนาที่จะอยู่โคนไม้ก็อยู่ใครปรารถนาที่จะใช้ผ้าสามผืนก็ใช้ใครไม่ปรารถนาจะใช้หลายผืนก็ใช้ได้
อืม
อืม
ใครปรารถนาที่จะฉันเนื้อก็ฉันได้แต่มีข้อแม้ว่าเนื้อนั้นคือเรา เราเขาเรียกอะไรล่ะเราไม่เห็น ไม่เห็นเขาฆ่า
อ๋อ ค่ะ
นึกออกไหม
ค่ะ
เออ
ไม่เห็นตอนกำลัง
ใช่แล้วเราก็ไม่ต้องไปสั่ง
จะ
ให้เขาฆ่ามาเพื่อเรา
อ๋ออ๋อค่ะๆ
เออ
อืม
เนี่ย ไม่ได้เห็นไม่ได้ยิน เออ ไม่ได้ยินเขาคุยกันว่าเนี่ยเราจะฆ่าไก่ตัวนี้ไปถวายพระนะ
<chuckles>
เออ เดี๋ยวเราจะฆ่าวัวตัวนี้เอาลาบซกเล็กไปถวายท่านนะ
<chuckles>
ถ้าเราได้ยินอย่างเงี้ยไปฉันก็เป็นอาบัติพระพุทธเจ้าบอก
อ๋อค่ะ
แล้วเราก็อย่าไปสั่งด้วย เออวัวตัวนี้มันน่ากินเหลือเกิน เออฆ่าเอามาทำซกเล็กถวายพระหน่อยดีไหม เออ พระอยากฉันนะอย่างนี้ก็ผิดเลย
อา เจ้าค่ะ
แล้วเกิด
เนี่ยพระพุทธเจ้าห้ามไว้หมดเนี่ยตรงเนี้ย ฉันได้แต่อย่าไป รู้อย่าไปเห็นอย่าไปสั่ง นะฉันได้
อ๋ออย่างงี้ไปร้านอาหารแล้วไปจิ้ม อ่า ปลาราดพริก อย่างเงี้ยได้ไหมคะ?
ถ้าเป็นๆไม่ได้แต่ถ้าเขาราดมาแล้วไม่เป็นไร
อ๋อไม่ไปจิไม่ ไปจิ้มในเมนู อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่า
ไปจิ้มในเมนูก็
เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปค่ะ
จริงๆไม่ควรไงเพราะว่าต้องให้โยมลูกศิษย์ลูกหาที่ไปนะ
ทำเอง
อ๋
จัดถวาย
ค่ะ จะใช่
อ
เออ
ไม่ใช่ว่าพระจะไป
ไม่ใช่พระ
ใช่
เลือก
ไปจิ้มเมนู
แล้วยิ่งถ้าพระไปทำเองแล้วยิ่งผิดเลยนะ
<chuckles>
เนี่ยเหมือนที่วัดไทย วัด